สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม guardian นะครับกับเกมมีชื่อว่า Beat Buddy จะเด้งหาพี่เหรอวะเฮ้ย โอ้ มาถึงก็เด้งแล้วก็พร้อมกับจังหวะตื้อตืดตื้อตืด ครั้งที่แล้วนะก็แก้ปริศนาโง่ๆไปหน่อยเนื่องจากว่าต้องทำการชิ่งนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ ยาวๆครับเพื่อไปเข้าไอตัวดอกไม้สีแดงทางฝั่งขวานะฮะ ไปต่อ เราจะ เฮ้ยโอเค โอเค เยี่ยม เยี่ยม ไปต่อยาวๆเด้ง1 2 3เอ้ากำ แต่ก็ตกทำไมวะไม่เข้าใจเลยชิบหายเดี๋ยวกูก็ทุบคอมทิ้งเลยจังไรเป็ด แล้วจะเอ้า โอเค โอ้เยี่ยม โอเค ฮัลโหล I'm coming ไอ้สัส เข้าไปดิ โอ้โหถ้าจะอ้วกอย่างนี้นะครับ โอเคตรงนี้มีฟองน้ำต้องเอาแกนไปใส่อีก แม่ทำไมเจอง่ายจัง ฮะ ฮะฮะฮะ อะไรวะเนี่ย S4 คืออะไร อาจจะอ่า ฮะ S4 คืออะไรไม่รู้นะครับ ไปลงไป เยี่ยม ไปต่อ จังหวะเริ่ม จี๊ดจ๊าดขึ้นมานะฮะเอ้ามาเจอตะลุงนี่แล้ว โอเค เย้คุณกลับมาแล้ว โอเคฮะเรารีบไปต่อกันเลยดีกว่าขึ้นไปข้างบน โอเค ลุงแม่งไวเนี่ย นั่นไง กู๊ดลอดคุณเห็นนั่นไหมล่ะ เจ้าสเนลกันนะครับ อ่าฮะ ให้นั่งเหรอครับ โอ้โหเพลง เฮ้อ อ่าอ่าฮะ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  มีปืนแล้วเว้ย เย็ด มีปืน ฉันมีปืนเฮ้อเฮ้อ ขอเต้นหน่อยนะ โอเคท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในยานเรือดำน้ำชนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีปืนกลอันใหญ่บึกติดอยู่กับตัวด้วยล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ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  เย้ตาย ไงล่ะไอ้หอยขม <laughs> ตายหาซะเอาปืนร้อน เรน กำ เก็บไงวะ อนาถเลยโอ้โหเยอะด้วยแล้วแม่งมีแต่ฝั่งนั้นนะ กูจะไปเก็บอะเอาไงดี โอเคไปแล้ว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  ฟื้นเลือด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 โอเครีบไป ไอ้หำ ชิบหายแล้วเฮ้ยพักก่อนพักก่อน แม่งไอเห็บหมาอวกาศ มาร์ชเมลโล่ทะเลลึกเนี่ย ชิบหายละยาวเลยโอ้โหหนักอาการหนัก แหมพอมีปืนนี่มึงมาออกมาจังเลยนะ โอเค เฮ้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  เฮ้ยมีอะไรดาว ดาวคืออย่างนะ ผมก็ไม่รู้ เอ้า ชิบหายเจ็บ โอเค เฮ้ยจะ2 1 2 1 2 1 2มาได้แค่นี้แหละ โอ้กำ โอ้ยแย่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  โอเค ไป เยี่ยม ข้างล่างมีอะไรบ้างวะ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีอะไร น่าจะมีแต่ความเจ็บปวดนะครับ รวดร้าวให้เราเป็น โอเค รอดได้ไงวะ เฮ้ย 1 2 3เช็คยังเยอะยังเยอะ โอ้ย มันยังเยอะอะ โอเค มาตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยจ้า The Dancer นะครับ ไอ้ดาวนี่คือ The Dancer เหรอปลาดาวเหรอ เอ้ย แม่ง แล้วกูจะตามมันทำไม ไป โอ้ยเจ็บ ข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้ว โอ้ไม่ได้เลย ขึ้นไม่ได้แล้ว หนักว่ะ เอ้ย ยัดแค่ยัดแค่ ยัดแค่ ยัดแค่ ไม่ เฮ้เฮ้ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป ลงมา อ่าฮะ โอเค เฮ้เฮ้ ไม่ โอเค อุ้ย ยาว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 เดี๋ยว ไม่ มานี่ จะกลับไป กูจะกลับไป กูจะกลับไป จะกลับ กูจะกลับ กลับไม่ได้ด้วย ไปก็ได้วะ โอ้โห ยาว ยังไง โอ้โห ยาวยาว โอเค เอา เป็นไรอ่ะ ทุกอย่างโอเค มีบางชิ้นมันหลุดไปแค่นั้นเอง นะครับ โอเค เฮ้เฮ้ ฮู้ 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 ยังไงครับตาลุง โอ้โหโต๊ะตึงโป๊ะตึง ไม่สามารถว่ายกลับได้ละ โป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะ ตึงจังหวะมาอีกแล้วจังหวะมาจังหวะมาจังหวะมาละ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ฮะเซอร์นะครับ คุยกับตัวอะไรอ่ะ เห็บทะเลเหรอวะ ไหนดูกระดาษสิ เขาคงไม่มีกระดาษนะ ชื่อเหรอ ชื่อแว็กเมื่อกี้มันบอกแล้วชื่อแว็ก คุณพูดไม่ได้ยังไงอ่ะ I think it นี่คือชื่อมันจะ โอเค ฉันต้อง <laughs> ไปหากระดาษ โน้ตแพดแล้วนะโอ้มันมานี่กลับมานี่ก่อน แล้วพวกมึงไม่ตามเหรอครับ แล้วมันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้โหยัดแค่อย่างเซ็ง โอเค โอ้โหหนักเลย โอ้โหเย็ดเป็ด นี่มันทะเลอะไรนี่มันป่าอะไรวะเนี่ย สาบานได้ โอ้โหเย็ดแค่เต็มเต็มโอ้โหติน พุงแทบแตก อ๋อช่อ โอ้ยรอดรอดรอดโอ้โห ไม่นะเข้าไป ขอแดงหน่อย โอเค ถ้าจะอ้วกอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเย็ดเป็ด เฮ้ย โอ้เย่เย่ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เบ้ โอ้โห มึงไวไปเปล่า นะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาให้แดก ออกมา โอเคครับ ไปแล้ว โอ้ย มึงเรื่องเยอะ โอ้ย โป๊ะตึงโป๊ะตึง โอ้รอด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  นี่ไปไหน โอ้ยเยี่ยม โอเคมีสัญลักษณ์อะไรตัวพีเหรอ Checkpoint เฮิม นั่นมันตัวอะไรนะ The Soldier ทหารนั่นเหรอ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ คืออะไร อ๋อฆ่าได้ด้วย เมื่อกี้มันคือทหารเหรอครับ กึบ แหละ อ๋อฮะ โอ้ยัดเข้ ต้องให้มาชนก่อนไงวะถึงจะไอ้นั่นได้ ป่านี้มันอันตรายนะครับ <laughs> แทบไม่อยากอยู่ละอันตรายเกินเราจะ ขอดูให้ชัดเจนก่อน ตรงนี้ต้องเอาไอ้นั่นมาปฏิบัติต่อนะครับก็คือต้องให้แดกไปก่อน เดี๋ยว โอเค อ่ะฮะ มึงก็ออกมาจังเลย ไม่นะ โอเค โอ้โหเยอะว่ะ เยี่ยม เฮ้อเฮ้อ โอเค อืม ตรงนี้ข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีอะไรเหรอ อ๋อฮะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอเคไม่มีอะไรเหมือนกัน นั่นมันตัวอันหยั่งนะ ตึงตึงตึง อุ๊ยโอ้โหอลัง อย่าเพิ่งออกมาขอร้องนะครับให้ไปก่อน โอเค โอ้ยเต็มเต็มบ้อง กำผ่านไงวะเนี่ย กำลิ้วกำลิ้ว อ๋ออ๋อนี่ไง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  ชิบหายปืนปืน โอเค ครับผม จะถึงแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดู เฮ้อโอ้โหอย่างไกล เยี่ยมครับผม มาเอาแดกเข้าไปทั้งคู่เฮ้ยชิบหายไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ยอมกินเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับ โอเค กินข้าวสิ แล้วก็ออกมาตรงนี้เทื่อพอดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง เอาไปใส่ตรงนี้นะฮะ อ่าฮะ เยี่ยม ส่วนตรงนี้อยากรู้อยากเห็นคืออะไรแดกเข้าไป ออกมาที่เดิม ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยนะครับ เฮ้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  เฮ้เฮ้ ไอ้หำถูกต้องแล้วกำ ไหนกินข้า จังหวะเริ่ม หายไปแล้วเลือดเหลือน้อยนะครับ โอเค ยังไงเนี่ยอ๋อ เข้าใจแล้ว จับนี่ โอเค ครับผมครับผม1 2 3เอาไม่ได้ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ อันนี้ล่ะ โอเค ฮัจจะ1 2 3 4แม่บลิงบลิงนะฮะ เฮ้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  นั่นไง จะตกทำไม ไอ้ห่า เออ แม่ง โอ้ยโดนแดก กำ ยาวเลย โอเคไป พ้นละ เฮ้ย คุณป้าสวัสดีป้า เฮ้ย นี่ไง harmony นะครับ เจอ harmony แล้วนะ แล้วไงต่อ harmony ป้าอ้วนมากครับ นี่บ้านป้าเนี่ย ป้าทำอะไรนี่วะ ป้า harmony ครับ โอเคครับ อาฮี เขาจะ The Music Switch ยัดแค่อะไรวะเนี่ย เฮ้เฮ้ ยังไงอะ อ๋อ ต่อยด้วย เฮ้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  อ่า อ่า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  โอเคท่านผู้ชมนะ จบ part 4แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันไปพบกันใหม่ part 5เกมมีชื่อว่า beatbuddy อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย